ยังอยู่กันที่พังงาค่ะ
โอ้ครับ
ก็พังงาเนี่ยเปิดจุดเช็คอินเล็กเดียวเรื่องน่ากลัวแล้ว
อืมเรื่องดีๆ
นี่มาเรื่องเทวดีๆไปเที่ยวกันมั่งเพราะว่าพอช่วงปลายปีเราก็จะมีวันหยุดได้ไปเที่ยวกับครอบครัว
ครับ ไล่วัน ครับ
ได้ไปเช็คอิน จุดเช็คอินที่จิบกาแฟแลกข้าวรายดอกค้าข้าวพันธุ์พื้นเมือง
อืมครับ
GI ของพังงาเนี่ยค่ะที่โรงเรียนบ้านตากแดดค่ะ ที่โรงเรียนบ้านตากแดดตำบลตากแดดอำเภอเมืองพังงาก็ได้มีการจัดกิจกรรมจิบกาแฟแลกข้าวราย เปิดจุดเช็คอิน ริมแปลงข้าวรายดอกค้าในพื้นที่ว่างข้างโรงเรียนค่ะ เพื่อจัดหารายได้สนับสนุนกิจกรรมการเรียนการสอนในโรงเรียน โดยมีภาคราชการ ภาคเอกชน ผู้บริหารส่วนท้องถิ่น ผู้นำส่วนท้องที่ ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู ผู้ปกครอง และเด็กนักเรียน เข้ารวมเป็นจำนวนมาก ในขณะที่ผู้มีจิตศรัทธาบางส่วนก็ได้นำอาหารและขนมต่างๆ มาเลี้ยงผู้เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งมีการแสดงของนักเรียน ครู และประชาชน ที่สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ร่วมกิจกรรม และทุกคนก็ไม่พลาดค่ะที่ก็เดินไปถ่ายรูปบนจุดเช็คอิน ที่ทำเลียนแบบสกายวอล์กริมแปลงข้าวราย แล้วก็ชมข้าวรายที่งอกงามสมบูรณ์รวงข้าวสวยใกล้จะสุกแล้วก็จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ
นางสาวกนกพรคงยอดพ่อโรงเรียนบ้านตากแดดนะครับบอกว่ากิจกรรมในวันนี้นี้ทางโรงเรียนบ้านตากแดดรวมกับคณะกรรมการสถานศึกษาจัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์การปลูกข้าวไร่ดอกข่าครับเสเป็นข้าวไร่พื้นเมืองอัตลักษณ์ GI ของจังหวัดพังงาที่ทางโรงเรียนบ้านตากแดดได้รวมอนุรักษ์ไว้นะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรปลูกมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2559 พร้อมกับจัดหารายได้มาสนับสนุนการเรียนการสอนของโรงเรียนการข้อเชิญชวนประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะครับผ่านไปผ่านมาก็ไปถ่ายรูปเช็คอินกับข้าวไร่ดอกข่าของโรงเรียนได้ทุกวันนะครับมีการจัดบรรยากาศสวยงามดีนะ
น่ารักน่ารักสำหรับเด็กก็คือ
ครับ
ข้างโรงเรียนพื้นที่ว่างเขาก็สามารถเอามาทำเป็นจุดเช็คอินได้ค่ะ
กับอันนี้น่าสนับสนุนนะเพราะว่านอกจากว่าเราไปเที่ยวได้ถ่ายรูปสวยๆแล้วนะไปแล่เรียนรู้เรื่องของข้าวพื้นถิ่นพังงาที่ว่าเป็น GI แล้วนี้ก็ได้สนับสนุนน้องๆนักเรียนและก็คุณครูด้วยนะครับ